นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอกราบนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า ขอกราบนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเศียรเกล้า ขอกราบนอบน้อมและขอโอกาสแม่พ่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกขุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอกราบนมัสการและขอโอกาส คณะพระภิกขุณีสงฆ์ทุกรูป เจริญในธรรมยังสิกขมนาและสามเณรี เจริญพรญาติโยม วันนี้ พระสิริภัททาภิกขุณีขอโอกาสอัญเชิญพระสูตรจาก พระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต เล่มที่ยี่สิบสอง หน้าที่สองร้อยสอง ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สติสปัฏฐิตสูตร ว่าด้วย ผู้มีสติตั้งไว้ดี ภิกษุ ภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง เจริญ ทำให้มาก ซึ่งธรรมห้าประการนี้ เธอพึง หวังได้ผลอย่างหนึ่ง ในสองอย่าง คือ อรหัตตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปาทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกษุ ภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เข้าไปตั้งสติไว้ในภายใน สอง กำหนดหมายความเห็นกาย ว่าเป็นของไม่งาม ด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เห็นทั้งความเกิดและความดับแห่งธรรมทั้งหลาย สาม กำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร สี่ กำหนดหมายความ ไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง ห้า พิจารณาความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง เจริญ ทำให้มากซึ่งธรรมห้าประการ นี้แล เธอพึง หวังได้ผลอย่างหนึ่ง ในสองอย่าง คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปาทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี ว่าด้วยผู้มีสติตั้งไว้ดีก็มีประการฉะนี้แล ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ขอความเมตตา ขยายพระสูตรให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เอารู้ตื่นเบิกบานขยันหมั่นเพียรไว้ ชัดอยู่หรือเปล่าธรรมชาติรู้เป็นของสดชื่น รู้รอบ หายใจเข้ารู้ชัดอาการในกายความรู้สึกชัดในกาย มีลักษณะอย่างไร รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างไรก็รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างนั้น กายในกายกายในกายมีความชัดภายในอยู่เสมอ ธรรมชาติคือรู้ลักษณะแห่งความตื่น หายใจเข้ารู้ชัดว่าหายใจเข้าอาการที่รู้อยู่มีลักษณะอะไร มีความตื่นอย่างไร รู้สึกตัว ในอาการที่ปรากฏนั้น นี่เป็นลักษณะแห่งธรรมเครื่องตื่นนั้น นี่พุทธเจ้าสอนคำว่าตั้งสติไว้ดี สติสปัฏฐิตสูตร อาการที่ตั้งสติไว้ดีหน้าตาเป็นยังไง ในธรรมวินัยนี้ นะ ซึ่งการตั้งสติไว้ดีในสิ่งนี้จะเกิดภาวะความ คลายออกจากความยึดมั่น นั้นความยึดมั่นแค่บอกว่าก็อย่ายึดสิมันไม่สำเร็จนะ มันต้องเห็นตามเป็นจริง ภาวะความจางคลายความดับ เหมือนไอ้ ถ้าเทียบก็เหมือนกับว่าถ้าจะกินข้าว เจ้าหรือข้าวเหนียวก็ต้อง มีขั้นตอน จะว่าอย่ายืดสีแล้วก็เคี้ยวเข้าไปที่ ข้าวที่ดิบเขาเรียกข้าวสาร ข้าวสารข้าวเหนียวเคี้ยวเลยได้ไหมอย่ายึดสิไม่นวดกินเข้าไปเลยไม่แกเคี้ยวเข้าไปสิ ใช่ไหม มันพอได้ มันต้องมีกระบวนการ จึงจะเกิดภาวะจนมัน ครบกระบวนการแล้วมันสุกพอดีพองามทรงกลิ่นหอมฉุยแล้วก็กลืนสบายนะ อันนี้เหมือนกันนะคิดว่าความไม่ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นจะต้องมีกระบวนการนะ ไม่ใช่นึกว่าไม่อย่ายึดสิแล้วก็จบมันก็เป็นเรื่องเถียงกันเฉยๆเป็นการยกตัวเฉยๆนะเสียเวลาเปล่าๆนะ ต้องศึกษาว่าพระเจ้าสอนอะไรที่ทำให้คลายจากความยึดมั่นถือมั่น อ่า พระเจ้าพูดเรื่องนี้ห้าประการทำห้าประการการตั้งสติไว้ รูปใดรูปหนึ่งจะเดินทำห้าประการนี้ นะคือ เข้าไปตั้งสติไว้ในภายในในหนึ่งแล้วนะ ใส่ใจรู้นะเคลื่อนไหวนะ นั่งอยู่ในท่าอะไรรู้ชัดและอาการกิริยาแห่งความรู้ชัดมีลักษณะเช่นไรก็รู้ในอาการนั้น ขณะที่ลมหายใจกำลังเข้าลมหายใจกำลังออก จริงๆก็พูดอยู่ทุกวันนะไอ้อย่างเงี้ย จะเข้าใจลักษณะของการที่พูดอยู่หรือไม่ไม่รู้ นะ บอกว่าสังเกตลักษณะ นะลักษณะแห่งความตื่นเนี่ย นะรู้ชัดในอาการภายในเนี่ยรู้กายเคลื่อนไหว ภาวะที่รู้ตื่นอยู่มีลักษณะอย่างไรก็รู้ชัดในการนั้นๆนะตั้งสติไว้ภายในเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่งั้นมันก็ไปนอกๆแต่แม้แต่ว่า รู้แก่กายเคลื่อนไหวอยู่ที่ผิวอย่างเดียวใจมันอยู่ที่ไหนลักษณะอะไรก็ไม่รู้ก็เป็น อยู่นอกเหมือนกัน ไม่ได้อยู่ไหนนะ ตั้งไว้ดีๆรู้กายทั่วพร้อมดีๆ นะตั้งตั้งไว้ภายในมันต้องเป็นความรู้สึก เป็นความรู้ตัวว่าอยู่ตรงนี้ในภายในในการ รู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีลักษณะอะไร ไม่ใช่แค่ความเคลื่อนไหวของลมหายใจอย่างเดียวนะ ภาวะที่ตื่นอยู่เป็นยังไง อันนั้นก็สำคัญรู้ลมหายใจเข้าออกก็เลยต้องบอกว่ารู้ชัด อย่างนี้นะภาวะที่รู้ชัด นะนี่ก็ได้ตั้งไว้ในภายในแล้วก็สองแล้วก็มีการพิจารณาเห็นกายว่าเป็นของไม่งาม คำว่าพิจารณาไม่ใช่คิด แต่ตั้งสติไว้ภายในเนี่ยคือข้อแรกแล้วก็สนใจจังเลยว่า กายนี้เป็นยังไงเน่าเปื่อยอย่างไร นะส่งผลอะไรบ้าง นะมันเป็นของไม่งามอย่างไรไม่งั้นก็จะหลงว่างามอยู่ตรงนั้นแหละจะรักษา อะไรไว้บ้างคิดว่าหล่อคิดว่าสวยอยู่ แต่ที่แท้น้ำเลือดน้ำหนองก็ไหลออกมาความเหม็นต้องไม่ล้างตัวก็เหม็น มีสิ่งไหลออก นะ นี่สิ่งที่มีความเสี่ยงมีความแห้ง ความ เสื่อม นะก็ต้องคอยกำหนดรู้เนี่ยเพราะฉะนั้นการตั้งสติไว้ภายในเป็นตัวสำคัญมาก ไม่ใช่มานั่งคิดอย่างเดียว แล้วคิดเอาพิจารณาเอาใช้สมองบางครั้งที่ ยังมันมันยังไม่ชัดเนี่ยก็มีถูกราคะอุ้มลุงนี่ก็ต้องพิจารณาใช้ ความคิดในสิ่งเน่าเปื่อยของเหม็นที่เคยสัมผัสพวกบรรดาของเหม็นเน่าจิตมันจะจำได้ เอาเอาความเหม็นเน่าพวกนั้นมาประกอบเข้ามาเป็นอารมณ์ แล้วก็ไอ้ที่ติดใจ เนี่ย สัมผัสจิตใจ รูปรสกลิ่นเสียง อะไรแบบที่ สัตว์โลกเขาเสวยกันก็จะ จางคายในช่วงเวลานั้นได้ คือประคองจิตรักษาจิตไม่ให้มัน ถูกคุมตัวนะแค่นั้นแหละอย่าให้ถูกคุมตัว ด้วยปัญญานะเห็นเป็นของไม่งามด้วยปัญญาเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิดและความดับแห่งธรรมทั้งหลาย นะเป็นของไม่งามเป็นของเสื่อม ของแตกสลายไม่ทรงตัว นะเนี่ยความเกิดและความดับแห่งธรรมทั้งหลาย ความเป็นปฏิกูลในอาหาร ไม่ใช่อันนี้ก็ดูดีอันนั้นก็ อร่อยอันนี้ก็โอ้เสียดาย ไปไหนแล้วบัดนี้อาหาร ยัดเข้าไปสิ ยัดก็ไม่ได้อีกเอ๊ะจังใดบาทเก็บเก็บก็ล้าขึ้น ดูความทุกข์อันเกิดจากอาหาร ปฏิกูลในอาหาร ความเน่าแห่งอาหารสวยๆดีๆมาผ่านมือหน่อยเดียว ดูไม่สวยแล้ว ให้ใครก็ไม่ได้ ก็ต้องยัดเข้าปากตัวเองอยู่ดี ยัดเข้าไปคายออกมากินไหม อมๆยืดๆหน่อย ตุ๋ยออกมาในใส่ชามกลืนเข้าไปใหม่เอาไหมให้นวลไม่แก คนมีสติดีมันก็ไม่กินกันนะนะเพราะมันเห็นโดยความเป็นปฏิกูลแค่นึกก็จะอ้วกแตก ยังไม่มีทางจะมีของจริงขึ้นมา หัดคิดในทางปฏิกูลนะในอาหารเนี่ยถ้าเราติดใจความหิวความกระหายความทุกข์อันเกิดจากอาหารมีหลายด้านมากเลย อันนั้นอันนั้นโทษของกายนะเรื่องความหิว นะเห็นเป็นของเกิดดับ คือมันจะพ้นในความเป็นปฏิกูลออกมาได้ก็คือกายตั้งสติไว้ภายในแล้วก็ทรงตัวไปเรื่อยๆขนาดว่าหิวมากๆมันก็ยังดับเลย มันก็เลยพ้นจากเครื่องผูกเหล่านั้น ตัวมันดับเองเราไม่ต้องไปทำอะไรเราทำอะไรไม่ได้ หน้าที่คือรู้กายคตาสติตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจางดับไปจางดับรู้ตื่นอยู่เรื่อยๆทำเครื่องตื่น กำหนดหมายความไม่เพลินไม่น่าเพลิดเพลินในโลกโลกก็คือกายวานะคือมีสัญญาและใจของนี้นะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสอารมณ์ทางใจก็ภาวะของใจ มันไม่น่าเพลิดเพลินยังไง ตาอยากให้มันเห็นแต่ของชอบใจทำได้ไหมแม่นวล โอ้ยวันหนึ่งมันต้องเจอของไม่ชอบใจในเท่าไหร่ แล้วก็บีบคั้นต้องทำไปทำไป มันบีบคั้นต้องต้องใช้มันต้องอะไรแล้วก็ทรมานก็ ตาเองก็มีความเสื่อมในสิ่งต่างๆกระทบเข้าก็เสื่อมอีกในดวงตานั้น เรียกว่าแต่การเห็นรูป โอ้ยการเห็นรูปนั่นแหละมันก็ทำให้เกิดอายุของตา มันบีบคั้นทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะแล้วก็จำกัดไม่ได้ หูอยากได้ยินแต่ของชอบของชื่นใจ ทำได้ไหม บ่ได้โอ้ยเซ็งเลยเนาะ ให้มันมีแต่ดีๆแน่บอก คอยเฮ็ดบุญมาตั้งหลายให้มันดีๆแน่บอก พอโท ขนาดเจ้าชายสิทธัตถะนะ สร้างบารมีจนจะเป็นพุทธเจ้าโอ้โหเห็นแต่ของ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาก็มีแต่ของน่าชื่นใจนะ แม่กับพ่อนี่ประคบประหงมแบบไม่ให้เห็นคนแก่คนหง่อมคนอย่างไม่ให้เห็นภาพไม่ดี สุดท้ายเป็นไงก็ดิ้นไปเจออยู่ดีใช่ป่ะ เจอภาพที่ต้องเห็นว่ามันทุกข์ทรมานเหลือเกิน เพราะมันมันอย่างนี้แหละมันมีของคู่ถ้าขึ้นชื่อว่าความเกิด ยังไงมันต้องเจอของตรงข้าม มันก็เลยเป็นโทษในตัวมันเอง คำว่าความรู้สึกสุขนะ มันดีดีใช่ไหม สบายสุขสบายใช่ใครก็ชอบใช่ไหม แต่มันเสื่อมไหม ความเสื่อมของมันน่ะสลาย แล้วตัวทุกข์เนี่ยตัวสุขเนี่ย มันก็จะตีกลับพอมันเป็นอย่างอื่นไปมันก็เป็นกลายเป็นทุกข์ใช่ไหม พอมันกลายเป็นอย่างอื่นไปเสีย อย่างที่เราว่าโอ้ มีลูกมีหลานมาห้อมล้อมน่ารักจังเลย มันกลายเป็นอื่นขึ้นมาไม่มีไม่นวลไม่แก เป็นอย่างอื่นที่เขาไม่สามารถมาเล่นกับเราได้อีกต่อไปอ่ะ จะทุกข์ขนาดไหนเขาเกิดอะไรขึ้นมันมีความเสี่ยงทุกวินาทีอยู่ในนั้นเลยนะ มีแต่ความทุกข์นะเออ เนี่ยมันมันสุขที่ไหนล่ะทุกข์ถ้าผูกใจไว้ที่สุขนั้นก็จะทุกข์หลาย เดี๋ยวจะไม่ได้อย่างใจ เลิกเออมันอยู่ของมันอย่างนั้นแหละ นะ พอวาง รู้ว่าเออมันอยู่อย่างนั้นนะ ใจมันก็คลายไปใช่ไหมไม่ต้องไปติดใจกับมันมากนะ แต่ว่ามันต้องกระแทกกับความทุกข์ซะก่อนไม่งั้นไม่ยอมปล่อยนะ มันคิดว่าต้องอย่างนี้สิไม่อย่างนั้นสิอย่างนี้อยู่เรื่อยอ่ะใช่ป่ะ ต้องยอมจำนนพอทำไม่ได้อย่างใจแล้ว ยังไงมันก็ไม่ได้อย่างจะยอมจำนนดูสิต้องรอยอมจำนนใช่ไหมแม่แก๊ก <laughs> ไม่งั้นก็จะจะพยายามนะอืม อ้าวเพราะฉะนั้นแหละวิธีการพิจารณาเนี่ยสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงมีสภาพไม่ทรงตัว นี่คือสภาพที่ไม่น่าเพลิดเพลินและก็ไม่เป็นสมอย่างใจ นี่ ในการมองเนี่ยใช้ จุดตั้งต้นต้องตั้งสติไว้ในภายในการพิจารณาจึงบอกว่าไม่ใช่ใช้สมองถ้าใช้สมองดีอยู่ในพื้นผิวจิต แต่ถ้าจะให้ ทะลุทะลวงไปถึงขั้นที่มันพ้นจากภพเนี่ย มันต้องต้องตัวรู้ตัว ตั้งอยู่ขั้นภายในมันชัด แล้วก็มีประเด็นในการวินิจฉัย เฝ้าสังเกต สิ่งที่ปรากฏในกาย สิ่งที่มันแสดงตัวไม่ใช่อยู่แต่เคลื่อนไหวอย่างเดียวก็ไปตลอดก็ไม่ได้นะ บอกว่าจิตมันตั้งแล้ว ก็ยังอยู่สบายเฉยๆก็ต้องมีข้อวินิจฉัยนี่นะ มองเหมือนตั้งใจสังเกตประเด็นหัวข้ออย่างนี้ ผล มันจะเกิดภาวะพ้นจากความติดใจเขาเรียกราคะในภพ ถ้าไม่พิจารณาสิ่งเหล่านี้นะรู้ตัวเอาอย่างเดียวเฉยๆมันก็เป็น ก็เป็นอาจจะเป็นอริยเจ้าขั้นใดขั้นหนึ่งแต่จะไม่ถึงขั้น ที่พ้นจากภพแบบอนาคามีที่ที่เวียนที่ ก็ยังต้องเวียนมายังยินดีใน ลูกหลานสมบัติความสุขสบายความติดข้อง มันไม่ได้มองโทษในฝั่งตรงข้ามไง ยังต้องมีนะ การกำหนดรู้จิตมันตั้งขึ้นแล้วต้องกำหนดรู้สิ่งนี้นะ ความเสื่อมสิ้นความสลายความเป็นอย่างอื่น อย่าลืมนะใครที่จิตมันตั้งแล้วเนี่ย ความไม่น่าเพลิดเพลิน ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าไม่มีตรงนี้นะ อ่า พุทธเจ้าบอกแล้วนะต้องมีกำหนดรู้สิ่งนี้ อย่ามัวแต่มองแต่ให้ติดใจ มีเป้าหมายมีแผนไปอยู่ตลอดกาลไม่ได้ ฟังดูแล้วก็แปลอันนี้คุยเรื่องของบรรพชิต เราเลยละซึ่งความ ฝันและความหวังเพราะว่าอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำดีที่สุดคือกายใน ตั้งไว้ในภายใน พิจารณาเห็นโลกตามเป็นจริง มันก็เลยสิ้นสุดแผนการทั้งปวงกลายเป็นพ้นจาก จากกรงที่ขังตัวที่ที่มันวนไว้ เป็นกรงแห่งความรู้สึกว่าสุข มีแผนกับสุขแบบคนหลงไม่มีเลิก จะดีไหม ก็เลยพ้นจากกรงฉัน มันมันผมวางแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตแล้วมันเป็นอาสวะ แล้วเวลามันมีเครื่องแวดล้อมให้รู้สึกมั่นใจขึ้นมาก็จะยิ่งติดหลงเข้าไปในนั้นเลย ฉันจะต้องรู้พิจารณาโดยความเป็นของเสื่อมของสิ้น ของไม่น่ายินดีต้องมีตัวนี้นะอย่าลืมนะ เส้นผมบางภูเขานะ เออ ความจางคายความดับจากความเยื่อใยในภพ ของสำคัญยิ่ง อืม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 จริงไหมอืมอันนี้พุทธเจ้าค่ะ พุทธเจ้านี่พูดให้ฟังแปลออกมา ก็ไม่รู้พูดผิดพูดถูกก็ต้องช่วยกันปฏิบัติดู แล้วก็จะได้มาพูดคุยกันได้ว่าอะไรเป็น จริงอะไรเป็นเท็จอย่างไรเนาะ เราก็ฝึกไปด้วยกันค่อยๆเดินไปเอวังสตุ